สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาชมบัวดินนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ สีชมพู สีเหลืองที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าบัวดินนะครับ กำลังบานนะครับ แล้วก็จะพาชมดอกกระเจียวด้วยนะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม คือบริเวณที่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ก็ได้ปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งไว้นะครับท่านผู้ชม ปลูกใส่ในกระถาง นี่ครับท่านผู้ชม กำลังสวยงามเลยนะครับ เพราะว่ามีดอกไม้นะครับ เกิดมาด้วยนะครับ อันนี้ดอกไม้นี่จะเป็นดอกบัวดินนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ บัวดินมีหลายสีนะครับ นี่ครับ สีเหลืองขมิ้นนะครับ สีเหลืองอ่อนนะครับ แล้วก็สีชมพูก็มีนะครับ แล้วก็ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่ เราปลูกไว้ด้วยกันนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่กินได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราจะกินดอกอ่อนนะครับ ดอกแบบนี้แก่แล้วนะครับ พ่อพงษ์ไม่ได้เก็บนะครับ ปล่อยไว้ประดับที่หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ นี่บัวดินนะครับ ช่วงฤดูฝนนี่บัวดินก็จะบานสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสีขาวนะครับ นี่สีเหลืองขมิ้นนะครับ นี่ครับดอกกระเจียวนะครับ ขนาดแบบนี้กำลังกินเลยนะครับ นี่ครับ กำลังกินอร่อยเลยนะครับ ดอกตุมๆ อย่างนี้นะครับ นี่ดอกที่บานแล้วอย่างนี้เราก็เอาไปชุบแป้งทอดได้นะครับท่านผู้ชม เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เป็นปลายฤดูกาลของดอกกระเจียวแล้วนะครับ นี่ครับ อีกไม่นานพอหมดฝนนี่มันก็จะไม่มีดอก ต้นมันก็จะแก่แล้วก็จะเริ่มตายนะครับ แล้วก็จะลงหัวนะครับ นี่ ส่วนหัวนี่ก็เราก็จะขายหัวพันธุ์ในช่วงเดือนกุมภา เดือนมีนานะครับท่านผู้ชม ปีหน้านะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะปลูกก่อนเดือนพฤษภาก่อนที่ฝนจะมานะครับ นี่เห็นไหมครับ คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์ครับ นี่ นี่ครับ นี่ตอนนี้ก็ยังพอมีดอกให้เราได้เก็บกินอยู่นะครับ นี่ดอกแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กำลังกินเลยนะครับ ไม่เผ็ดไม่เฝื่อนนะครับ หวานกรอบอร่อยนะครับ กินได้ทั้งสดนะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นดอกแก่แล้วนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปแกงก็ได้นะครับ แกงส้มนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ดอกขนาดนี้ก็กำลังกินนะครับ นี่ครับ เนี่ยเราจะกินดอกตูมๆแบบนี้นะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่ครับ พ่อพงษ์ก็จะปลูกประดับนะครับนี่ปลูกประดับนะครับ เน้นความสวยงามนะครับ เอาประดับไว้หน้าบ้านนะครับ เราก็มีดอกกระเจียวกินด้วย แล้วก็สวยงามด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ส่วนบัวดินนะครับก็มีหลากสีนะครับ สีชมพูนะครับนี่ครับ ก็สีเหลืองขมิ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับคือบัวดินนะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับนี่ครับบัวดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับพ่อพงษ์ก็จะปลูกไว้ทุกมุมนะครับนี่ครับ อันนี้ก็กำลังเก็บกินเลยนะครับนี่ครับ พอดอกออกนะครับท่านผู้ชมดอกออกแล้วมันก็แก่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดอกแก่แล้วนะครับ ที่ต้นก็จะแทงหน่อออกมาใหม่เห็นไหมครับนี่ ถ้ายังไม่หมดฝนหน่อนี้ก็จะได้กินดอกนะครับ เป็นรายต่อไปต่อจากดอกนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่อันนี้ดอกกำลังกินอร่อยเลย อันนี้ดอกที่แก่แล้วนะครับ กินได้นะครับ แต่ว่าเราเอาไปชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยนะครับ จะอร่อยส่วนแบบนี้คือแก่แล้วนะครับ แก่แล้วจะไม่กินแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับกอนี้นะครับมี3แบบให้ชมเลยนะครับ ตั้งแต่ดอกอ่อนนะครับ ดอกกลางๆแล้วก็ดอกแก่ครับนี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่อินทผลัมนะครับ เก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นบัวดินนะครับท่านผู้ชม บัวดินนะครับ ก็จะมีสีเหลืองขมิ้น สีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับ นี่ใครสนใจก็สั่งได้นะครับนี่นะครับ ไปด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ นี่ บัวดินนะครับ สีชมพูนะครับ แล้วก็สีเหลืองขมิ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะปลูกประดับไว้ที่หน้าบ้านครับ นี่สีเหลืองขมิ้นก็สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อยู่ในกระถางล้อรถนะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัวดินสวยๆ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่สีชมพูนะครับ กับสีเหลืองขมิ้นนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม สีชมพูเนี่ยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหลืองขมิ้นนะครับ นี่ครับ ใครสนใจสั่งได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ พ่อพงขึ้นมาบนดาดฟ้านะครับ เมื่อสักครู่นี้พาชมที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาบนดาดฟ้านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พ่อพงก็ได้ปลูกบัวดินไว้ เห็นไหมครับ สีชมพูนะครับ แล้วก็สีเหลืองขมิ้น แล้วก็สีขาวนะครับ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ อันนี้เป็นเหลืองขมิ้นนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ กำลังบานสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่แก่แล้วนะครับ เมื่อบานรอบก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยครับ สีดำๆเนี่ยนะครับ คือเมล็ดนะครับ เมล็ดนี่จะมีเฉพาะสีเหลืองขมิ้นเท่านั้นนะครับ สีอื่นจะไม่มีเมล็ดนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับ นี่ครับ มุมนี้นะครับ ท่านผู้ชม มุมนี้ก็จะเป็นสีขาวครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ นี่สีขาว สวยงามมากนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสีเหลือง เห็นไหมครับท่านผู้ชม สีเหลืองขมิ้น อันนี้อยู่ข้างบนดาดฟ้านะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เราดูตอนแรกนะครับ ตอนต้นคลิปจะอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ นี่อยู่บนดาดฟ้านะครับ มาดูจุดนี้ครับ เป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับ สีเหลืองขมิ้นนะครับ ใครสนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ คือช่วงนี้กำลังบานแล้วพ่อพงก็ปลูกผสมกัน บางทีนะครับ ถ้าเราไม่ดูตอนบานเนี่ย เราจะไม่รู้เลย แยกไม่ออกว่าต้นไหนนะครับ เป็นสีอะไรนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครสั่งนะครับ บัวดินนะครับ ช่วงนี้เราก็จะรู้นะครับ ง่ายนะครับ ว่าอันไหนสีไหนนะครับ เราก็จะขุดตามต้นที่อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าพ่อพงปลูกครั้งแรกไม่ได้แยกนะครับ ก็คือจะปลูกผสมกันไปเลยนะครับ ถ้าบานมาถึงจะรู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีสีขาวกับเหลืองขมิ้น แล้วก็เหลืองอ่อนนะครับ อันนี้สีขาวนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็สีเหลืองขมิ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ นี่ครับ อยู่บริเวณดาดฟ้านะครับ ด้านบนนะครับ บ้านของพ่อพงษ์พอเพียง นี่ครับ สีขาวสวยๆ นะครับ นี่ สั่งมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ